สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังแล้วก็สวัสดีไปยังแฟนหนังสือ นี่คือรายการ ชะอวดบ้านเราครับ ซึ่งเป็นรายการที่จัดทำโดย คนชะอวดที่ชื่อฉลองเจยาคมนะครับ มีความ มุ่งหวังที่จะนำเสนอเรื่องราวของอำเภอชะอวดในทุกมิตินะครับ ตั้งแต่อดีตที่เป็นมาถึงปัจจุบันที่เป็นอยู่นะครับ ก็ เป้าหมายหลักก็คือต้องการให้พี่น้องลูกหลานสายเลือดชะอวดทุกท่านได้มีโอกาสรับรู้รับทราบเรื่องราวของถิ่นฐานบ้านเกิดของตัวเอง แล้วก็เนื่องจากว่าอำเภอชะอวดนั้นก็เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราชก็เป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศไทย เพราะฉะนั้นชะอวดก็คือส่วนหนึ่งของประเทศไทย เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ชะอวด เรื่องราวของชะอวดจึงเป็นเรื่องราวส่วนหนึ่งของประเทศไทย นั่นหมายความว่า คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านย่อม ฟังและร่วมกันรับรู้ในเรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าได้นะครับ สิบ ของดีในอดีตของชะอวด ตอนต้นเสม็ดไม้สารพัดประโยชน์ คุณผู้ชมครับไม้เสม็ดนะครับ ยังมีประโยชน์อีกหลายอย่าง นะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะครับ เอาเป็นว่ายุคสมัยที่เป็นชุมชนสิงห์หรือว่าเมืองสิงห์หรือเมืองชิงหรือกรุงชิงในเวลาต่อมาของของตำบลเคร็งเนี่ยนะครับ ไม้เสม็ดมีบทบาทมากในเรื่องของสิ่งปลูกสร้าง ที่อยู่อาศัยและท่าเรือท่าน้ำต่างๆ เพราะว่า ชุมชนสิงห์หรือเมืองสิงห์ที่ว่าเนี่ยนะครับเป็นชุมชนท่าเรือเป็นชุมชนที่ตั้งอยู่ริมน้ำและถูกแวดล้อมโดยน้ำนะครับ มีการสัญจรทางน้ำเป็นสำคัญ มีคุณสมบัติพิเศษคือมีความทน ต่อความ ผุหรือว่าผุกร่อนของจากน้ำเนี่ยนะครับ คือผุยากกว่านั้นเถอะอยู่อยู่ในน้ำนะครับ ไม้เสม็ดนี้ก็เจริญเติบโตอยู่ในน้ำนะครับ เขาจึงมี ความเขาเรียกว่าอะไรความสามารถหรือว่าคุณสมบัติดีของเขาก็คือสามารถทนต่อการผุอันเกิดจากน้ำได้ ดีกว่าไม้อื่นๆทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเสม็ดที่ไม่ได้เอามาทำไม้ฟืนหรือเอามาเผาทำถ่านเนี่ยนะครับ ก็สามารถใช้เป็นไม้เพื่อการปลูกสร้างที่อยู่อาศัยนะครับ ผมเคยอ่านเจอใน ข้อความประวัติศาสตร์ที่ใดที่หนึ่งของอำเภอชะอวดบอกว่าไม้เสม็ดเคยเอาไปทำแพ หมายถึงว่าเป็นไม้ที่ลอยน้ำนะครับตัดแล้วก็ล่องไปทำแพผมเช็คข้อมูลกับคนที่ใช้ประโยชน์ไม้จริงๆจาก เคร็งนะครับและเนื่องจากว่าตัวผมเองจากเคร็งมา ตอนอายุน้อยมากนะครับจำความไม่ได้ ได้รับการยืนยันจากหลายคนบอกว่าเป็นไปไม่ได้ ซึ่งผมก็ก็มองภาพตรงนี้ออกมาตั้งแต่ต้นแล้วว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ที่ไม้ไม้เสม็ดจะลอยน้ำเพราะไม้เสม็ดเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับแล้วก็ตัดปั๊บมันก็จมอยู่ในน้ำนะครับไม่สามารถที่จะเอาไปทำแพได้ แต่ ผมเข้าใจว่าผู้ที่เขียนหรือบันทึก เรื่องนั้นนะครับ อาจจะเกิดการเข้าใจผิด จากการลากไม้ในในครั้งหนึ่ง นั่นก็คือว่าในยุคสมัยที่กิจการการรถไฟไปภาคใต้และกำลังเริ่มรถไฟ
ก็จะว่าคือรถไฟสมัยก่อนเนี่ยนะเขาเรียกว่ารถจักรไอน้ำคือใช้การขับเคลื่อนโดยการใช้พลังงานจากไอน้ำนะครับที่ต้มบริเวณหัวรถจักรนะครับ ทีนี้ในการต้มเนี่ยนะครับก็ต้องใช้ไม้ฟืนเพื่อก่อไฟให้ความร้อนนะครับหรือไม่ก็ใช้ถ่าน
ชะอวดนั้นเป็นจุดหนึ่งในการรวบรวม
นะครับ
เชื้อเพลิงวัตถุที่เป็นเชื้อเพลิงนี้นะครับมาขึ้นที่บริเวณเชิงสะพานร้อยปีนะครับจะมีท่าแล้วก็จะมีรางรถไฟจ่อไปถึงนั่นเลยนะครับจ่อไปถึงคลองเลยนะฮะ เชื้อเพลิงจะถูกนำขึ้นที่นั่นเป็นหลักทีนี้ เชื้อเพลิงที่สะดวกในการขนส่งที่สุดในขณะนั้นก็ไม่พ้นทางน้ำเลยครับ คือจริงๆอำเภอชะอวดเนี่ยนะครับเป็นป่าซึ่งเป็นส่วนใหญ่มีเชื้อเพลิงอันมาจากไม้เนี่ยได้มากมายแทบทุกหย่อมหญ้าแทบทุกพื้นที่ของอำเภอนะครับ แต่การเคลื่อนย้ายมาอย่างสถานีมาขึ้นรถไฟที่สถานีชะอวดนั้นนะลำบากถ้าเป็นทางบกแต่ถ้าทางน้ำแล้วก็สะดวกเลยแหละครับเพราะอาศัยเส้นทางสำคัญก็คือคลองชะอวดนี่แหละครับ แต่ทีนี้คลองชะอวดนะครับต่อ ไปถึงทอดยาวต่อไปถึงพรุควนเคร็ง และเจ้าไม้เสม็ดเป็นไม้เนื้อแข็งที่เอามาทำเป็นไม้ฟืนชั้นดีและเอามาทำเป็นเผาถ่านได้อย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นไม้เสม็ดก็เลยถูกตัดอย่างมโหฬารในยุคนั้น ตัดแล้วก็มีการลากจูงมาที่ สถานีที่สะพานโค้งหนึ่งร้อยปีนะครับเพื่อจะ ส่งขึ้นรถไฟ เอาไปใช้เป็นเชื้อเพลิงเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าคนที่บันทึกในสมัยนั้นอาจจะเป็นข้าราชการใน อำเภอชะอวดหรือว่าเป็นข้าราชการอื่นๆที่เดินทางไปตรวจหรือว่าพวกข้าราชการที่เกี่ยวข้องกับการรถไฟนะครับเห็นการลากจูงไม้ก็เข้าใจว่าเอามาทำแพได้นะครับจริงๆแล้วไม่ได้เอามาทำแพที่ลากจูงมานั้นนะครับลากจูงมาโดยบรรทุกอย่างอื่นมานะครับไม่ได้ให้ตัวเขาลอยมาคือให้อย่างอื่นลอยแล้วก็บรรทุกเขามาครับผม ปัจจุบันเนี่ยนะครับมีการปรับเปลี่ยน
ไม้เหล่านี้มาเป็นประโยชน์ ได้อย่างอีกอีกหลายอย่างโดยเฉพาะในกิจการเกี่ยวกับชายทะเลไม่ว่าจะเป็นนากุ้งไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่ที่ที่ที่ทำเกี่ยวข้องกับทะเลที่ทำเกี่ยวข้องกับน้ำนะครับไม้เสม็ดได้รับความนิยมเพราะเขามีความแข็งและทนทนต่อน้ำได้ดีกว่าในอดีตก็เช่นกันครับกิจการเดินเรือที่ต้องใช้ไม้หลายชนิดนะครับผมไม่ได้หมายถึงว่าเอาไปทำเรือนะฮะเอา กิจการที่เอาไม้ไปทำไปไปไปประกอบการในทางเรือเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นสะพานไม่ว่าจะเป็นไม้ทอไม่ว่าจะเป็น ไม้อะไรก็ตามแต่ที่ที่ต้องใช้ไม้คุณผู้ชมครับ ส่วนใหญ่ก็จะเอาไม้เสม็ดครับเล็กบ้างใหญ่บ้างขึ้นอยู่กับสภาพที่ต้องเอาไปใช้ในประโยชน์นั้นๆนะครับ เนื่องจากว่าไม้ เสม็ดนะครับ มีความต้องการมากขึ้นมากขึ้นตามการขยายตัวของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับชายทะเลนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำนากุ้งนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำประมงชายฝั่งหรือว่า อะไรอื่นที่เกี่ยวกับทะเลเนี่ยนะครับ และมีความต้องการไม้มากขึ้นทำให้ไม้เสม็ดจากพรุควนเคร็งนั้นถูกตัดจำนวนมากนะครับ จนกระทั่งทางราชการเห็นว่า จะมีผลเสียในอนาคตจะมีผลเสียต่อเขาเรียกว่านิเวศวิทยานะครับต่อสภาพสิ่งแวดล้อมในอนาคตเนี่ยครับ จึงได้ประกาศ นะครับห่วงห้ามโดยประกาศให้พรุควนเคร็งนะครับ เป็นเขตป่าสงวนแห่งชาตินะครับแล้วก็อยู่ใน ได้ได้คุ้มครองต่อไปถึงการล่าสัตว์ล่า อะไรทรัพยากรที่มีชีวิตอีกหลายชนิดนะครับเลยให้เป็นเขตห้ามล่าสัตว์ด้วยนะครับคือเป็นทั้งป่าสงวนแห่งชาติและเขตห้ามล่าสัตว์ จนกระทั่งปัจจุบันนะครับก็จะเห็นว่าปัจจุบันนี้พรุควนเคร็งก็มีปัญหา ในเรื่องของความไม่เข้าใจกันนะครับระหว่างประชาชน ที่อยู่อาศัยและทำกินมาแต่ดั้งแต่เดิมนะครับ กับหน่วยราชการที่เข้าไปควบคุมดูแลตามคำสั่งของ เขตห้ามล่าสัตว์และก็เขตป่าสงวนแห่งชาตินะครับ ซึ่งก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไปนะครับจะไล่คนออกก็ไม่ได้นะครับจะปล่อยให้ทำตามใจก็ไม่ได้ก็ต้องมานั่ง นั่งลงแล้วก็คุยกันว่า จะสอดประสานผลประโยชน์และให้ชุมชนยังอยู่นะครับชาวบ้านอยู่ได้นะครับสภาพแวดล้อมไม่เสียหายมากนักนะครับก็ ก็ต้องว่ากันไปนะครับ นี่ก็คือเรื่องประโยชน์ของไม้เสม็ดครับ